ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงามทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่าแตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครูและเพื่อนๆทุกคนคุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน
ขอสวัสดีเจ้า เจ้า ผู้ใหญ่พัชรินเตชะนะเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านแม่ลัวหมู่ที่สี่ขอแนะนำตัวเจ้าเนาะวันนี้เจ้าก็จะปามาแอวสวนนะเจ้าเนาะเป็นสวนเป็นพืชผักสวนครัว สวนของเขาจะปลูกทุกอย่างที่กินได้นะเจ้าเนาะอ่าเขาก็จะ ปามาพอนะเจ้าเนาะในสวนของของผู้ใหญ่เนี่ยมีอย่างพองนะเจ้าเนาะก็เขาก็จะมาอันดับแรกก็จะเป็นต้นคานะเจ้าเนาะต้นคานี่ก็เขามาปลูกนะเจ้าเนาะ ปลูกกินได้ขายได้นะเจ้าเนาะปลูกอย่างที่กินได้ในสวนนี้นะเจ้าเนาะเพราะว่าสวนของเรานี่ เป็นผักอินทรีย์นะเจ้าเนาะบ่มีปุ๋ยบ่มียาฆ่าหญ้าเจ้ารับรองได้เจ้า มาเลยเลยเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะอันนี้ต้นเงาะอันนี้ต้นชมพูนะเจ้าเนาะ มาพอนะเจ้าเนาะมีทุกอย่างนะนะเจ้าสวนนี้นะเราจะมาชมมาเลยเลยเจอเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักอันนี้เจ้า บ้านเฮาห้องบ้านภาษากลางของห้องผักชีฝรั่งอันนี้จะบ้านเขาจะห้องเป็นหอมหน่อยกลัวนะเจ้าเนาะกะมันจะออกตามธรรมชาตินะเจ้าเนาะ บ่มีปุ๋ย อันนี้เป็นต้นพริกเจ้าอันนี้เป็นต้นพริก มาเลยเลยนะเจ้า อ่าตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักกูดนะเจ้าเนาะก็จะมีสวนผักกูดที่กว้างๆนี่เลยเจ้าจะเป็นเจ้า เป็นสวนผักกูดนะเจ้าเนาะ ก็จะมีตะไคร้นะเจ้าเนาะต้นตะไคร้ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ของเขานะเจ้าเนาะนี่กับเป็นต้นตะไคร้นะเจ้าเนาะเขาปลูกเองอันนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะเจ้าเนาะยังได้สองปีอยู่ยังไม่เป็นลูกเลยเจ้า กลับมาเรื่อยๆนะเจ้าเนาะมีทุกอย่างเข้ามาพอกันนะเจ้ามีอย่างกระจายนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลูกชิดนะเจ้าเนาะต้นลูกชิดนี่ได้สามปีเจ้าปลูกเองกับมือเลยเจ้าตัวนี้นะ เป็นต้นลูกชิดนะเจ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นอ่าผักขี้เหล็กนะเจ้าเนาะผักขี้เหล็ก นี่อะโวคาโดนะเจ้าได้สามปีแล้วเจ้าเป็นลูกเต็มต้นเลยเจ้านี่ยังมาแก่เลยเจ้า
ก่อนจะนอนก็คิดถึงถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นเห็นทุกคนรอบบ้านมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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  เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน